Huawei GR5 เปิดไม่ติด เปิดไม่ติดก็เพราะว่าสวิตช์เสีย ใช้งานมายาวนาน ก็เปื่อย สึกกร่อนเป็นธรรมดา ก็แตกมาด้วย ฝาหลังครอบไว้เฉยๆ ตัวนี้ ออกแบบมาอย่างประณีตระดับหนึ่ง นี่ขอบ ใช้เล็บอันแข็งแรงของท่าน <laughs> ถ้าไม่มีเล็บก็ นี่ ตัวช่วยครับผม ตัวช่วยแผ่นพลาสติก แผ่นทาใส่ซิม ไม่มีมาขอได้ครับ ตัวนี้ให้ฟรี <laughs> เก็บไว้เยอะ เพราะว่าลูกค้ามาเปลี่ยนซิมบ่อย เขาก็ใช้แต่ซิม ตัวนี้เขาไม่ สมัยก่อนซิมใหญ่เท่านี้เลยนะครับ <laughs> แผ่นเบลอเบ้อเร่อ นี่ฮะ สวิตช์ใช้งานมานานถอดแทบจะหลุดเปื่อยหมดแล้ว เปลี่ยนแป๊บเดียวไม่นาน ถ้าไม่ชำนาญการก็แกะออกก็ได้ครับ แต่นี่เราชำนาญการ ขี้โม้หน่อย <laughs> ไม่หรอกครับ ก็ทำตามแบบนี้ก็ นี่ เป็นผู้ถ่อมตนหน่อย ถ้างั้น ผู้ถ่อมตนหน่อย นี่สวิตช์ครับผม ไม่แคลมเป็นเวลาเดินอยู่บนหาดทราย มีขายครับผม ใส่ไปตาม สวิตช์เสีย ใช้ไปนานๆ ก็เปื่อย เปื่อยแล้วก็มาเปลี่ยนใหม่ได้ ใส่ก็จะมีล็อกมีบาร์ก็อยู่นะครับผมเนี่ย มีล็อกมีบาร์ บาร์ไหลอยู่ ปึ๊บ ใส่เข้าไป ปั๊บ มีบาร์ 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 ถ้าไม่ลงล็อกก็พิจารณาดูใหม่ แปรงเศษฝุ่นเก่าออกให้หมดก่อน ใส่เข้าไป กดดูก่อนเด้งดึงดึง เด้งดึงเนี่ยติดแล้ว แค่นี้ เรียบร้อยครับผม เผื่อมีประโยชน์สำหรับท่านบ้าง ซื้อไปเปลี่ยนเองก็ไม่แพงครับ โอ๊ตเอา ให้พี่เขาหน่อยครับ นี่ บรรยากาศ